ช่วยพี่ตีไม้หน่อย
กลับเข้ากรมเวลานี้แม่มึงก็ไม่ตื่นมาให้
ผมครับ
จริง
ไอพี่ไปกลับเข้าเวรเดี๋ยวนี้เลยพี่หนูไม่กลับเข้าเวรอ่ะหนูอุตส่าห์
พี่เพิ่งลามาเอง
ขอบคุณ resub จากน้องหนิงด้วยนะครับอยู่กันเป็นนานๆนะครับผมขอบคุณ100 ดวงครับแชปปี้ขอบคุณครับหายไป10 วันเลยเหรอหาตังค์ไง คิดถึงจังเลยขอบคุณน้องนุ้ยอีก100 ดวงนะครับขอบคุณน้องนุ้ย59 ดวง59 ดวงขอบคุณครับผมอยู่ตู้แล้วผมลวนว่ะคุณดูมันอะไรวะผมจะทำอะไรวะอ๋อตีที่งัด เอ้ยบ้าไปแล้ว ทำอะไรต่ออ่ะคุณดูผมลืมแล้ว อัพรถหนึ่งรับที่ตีที่งัดแล้วครับค่าเกาะปะ อะไรอีกวะ หมอเฮียลืมหมอแล้วกูชีวิต ขอเช้าได้ไหมจัดให้ดิ
บอกให้หน่อย
เอ็งกล้าขอพี่กล้าให้อยู่แล้วเว้ยประเทืองรู้อยู่น้องใจแลกใจถูกปะล่ะ แต่ยังไม่ได้แก้คอมเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยแก้หลังลง stream ก็ได้มั้งเราไม่น่าตีกับใครแล้วมั้งชุบแล้ว cast อ่ะ เดี๋ยวครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานอยู่ครับ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับหมอ
นิดนึงครับ
หิวข้าวหรือเปล่าครับ
แล้วจะมาส่งเหรอ
เอากี่จานดีครับ
ไม่เสียงเป็นอะไรอ่ะ
หิวเปล่า
อักเสบเหรอ
เอาข้าวเปล่า
ลำคออักเสบเหรอ
ไม่จะกินข้าวปะเนี่ย จะได้ไปส่งข้าว ก็ว่างอยู่แหละอะไรเงี้ยเผื่อหิวข้าวอะไรเงี้ย
ลืมนอนหรือเปล่า55
ไม่คิดถึงก็บอกคิดถึง
เฮ้ยหากินเองแล้วกัน
ไม่กล้าพูด
พี่สกอต
ไม่ใช่
เราไม่ใช่แล้วพี่ตอบกลับทำไม ไม่ใช่แล้วพี่ตอบกลับ
ไม่ใช่สกอต ว่าไงครับ
ไม่ใช่แล้วพี่ตอบกลับเนี่ยนะ
ว่าไงครับว่าไง
โอ้ยพี่หนูบอกว่าเขาหาเงินกินข้าวอยู่พี่
โอ้ย เห็นพี่เป็นนี่เหรอแบบตู้ ATM หรือว่าแบบว่าศูนย์บริจาคอาหารหรือไง
เขาเห็นออร่าความรวย
ครับดีครับไหนคนไหนหิวข้าวเอากระเป๋าอะไรครับ
ผมครับ
ผมกระเป๋าอะไรครับ
27ครับ27
ถ้าพี่เขาไม่สบายพี่เขาจะร้องเพลงให้พี่ฟังตอบแทนหรอกพี่
ใช่หรอเอ้าโหนี่ต้องแลกข้าวแล้วจริง
ฮัลโหล
เราฟังเลยเราฟังเลย
อ๋อกำลังขายข้าวกันแป๊บนึง
นั่นน่ะพี่ไหม
ว่า
กำลังถ่ายข้าวคนเหมือนโดนผมโดนถ่ายป่ะเมื่อกี้ใช่ป่ะไม่เป็นผม
ไม่มีนะพี่หนูไม่เห็นมีใครถ่าย
พี่เจ็บคออยู่ให้พี่ร้องเพลง
เฮ้ยสักท่อนได้ไหมครับสักท่อนได้ไหมท่อนเดียวก็ได้ครับฮุกอะไรเงี้ยฮุกท่อนฮุกอะไรเงี้ย
พี่ร้องฮุกทีเดียวแล้วก็จบพี่
ใช่ใช่ไม่ใช่หมายถึงท่อนฮุกสิ เนี่ยผมฮุกเงี้ยฮุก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 เนี่ย
มันคนละฮุกหรือเปล่าพี่
เพลงอะไรก็ได้ครับเอาที่ร้องบ่อยๆก็ได้ครับ
พี่คิดไม่ออก ตึมเลยอ่ะ
เอาเพลงที่มันกำลังฮิตก็ได้ครับ
เธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อน ถ้างั้นฉันขอเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดู ขยับ
เอ๊ะ
อะไรนะ
อ๋ออ๋ออ๋อร้องเพลงอ๋อโอเคครับโทษทีโทษครับโทษทีครับ
ไอ้ค่อยนี้
นี่ขนาดแบบเสียงไม่ยังไม่100%นะ นี่ขนาดไม่สบายนะผมร้องเพลงโคตรเพราะเลยครับ ผมไม่เคยเลยเจอใครร้องเพลงเพราะขนาดนี้เลยก่อนเลยอะ
ดูก็รู้
พี่เชื่อใช่ไหมพี่เชื่อใช่ไหมพี่
ไม่ได้
ก็ได้
ไม่ได้เหรอ
เชื่อก็ได้
ชื่ออะไรครับ
เอาไปก่อน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสายไหมครับ
แล้วสรุปสายไหม <laughs> สายไหมครับ
สายครับ
อ๋อสายไหมสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นเพื่อนของหยกเหรอ
ใช่ครับ เป็นคนในกรมเดียวกัน
กรม
เฮ้ยพี่
อันนี้เพิ่งเกณฑ์ทหารมาหรือเปล่าครับ
หนูเพิ่งผ่าตัดแปลงเพศมาพี่หนูเพิ่งผ่าตัดกล่องเสียงมาจากกรมเดียวกัน
ใช่
เป็นทหารผ่านศึกมาพี่
อ๋อไปรบกันมาแล้วครับ
ปกติใช่ไปรบมาปกติเสียงก็จะห้าวกว่านี้
โอ้ทวหนึ่งเลยแหละ
ใช่ แบบอันนี้ไปผ่าตัดกล่องเสียงมาแล้ว
เฮ้ยแต่ร้องเพราะนะครับร้องเพราะร้องเพราะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
แต่อยากฟังตอนหายป่วยด้วยครับแบบถ้าหายป่วยแล้วมีโอกาสแบบขอฟังหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อเจออะไรอย่างเงี้ย
ที่สอนอค่ะพี่
เอ้าเป็นตำรวจเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าจะกรมเดียวกัน
คุณเป็นตำรวจเหรอคุณผู้หญิง
ใช่ครับ เป็นมานานแล้วนะ จริงๆอ่ะก็เป็นมานานแล้วนะ
ทำไมไม่เคยเจอแล้วเอ้าอย่างเงี้ยเราเคยเจอผมมาดิ
หนูก็ได้ลูกกระสุนจากพี่มาหลายนัดอยู่พี่
พี่เคยยิงด้วยเหรอพี่อาจจะไม่ตั้งใจหรือเปล่า
พี่เจตนาหรือเปล่า
ผมอยู่กรมนี้มา8 เดือนแล้ว7-8 เดือนละ
เอ้าทำไมผมเอ้ยผมเคยคุยกันป้าเคยแบบทักทายกันนี้เคยไหม
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
อ๋อส่วนมากคือแบบไล่ๆอย่างเดียวใช่ไหม
ถูกครับ
ไม่ครับล่าสุดไปช่วยพี่ไงครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อมาช่วยผมด้วย
ใช่ครับ
ผมโดนอะไรครับ <laughs> ผมจำไม่ได้เลย
อุ้ย
ไป
3 ลุม 1 4 ลุม 1เลยครับ
ตายอยู่ตรงอะไรนะสะพานหลังสอนอไอ้รางรถไฟหลังสอนอปะ แล้วก็ผมก็ไปหิ้วขึ้นฮอแล้วก็ไปโรงพยาบาล ผมก็ถามเบอร์ว่าเบอร์อะไรแล้วก็คุณก็บอก
อ๋
แล้ว
นี่ไง
อ
ผมก็วิ่งออกไป
ก็พี่เขาสลบไงพี่เขาก็เลยจำไม่ได้
โดนอุ้ม แม่
ใช่
จำไม่ค่อยได้เลยครับเหตุการณ์พวกนี้
ไม่พี่ต้องเข้าใจว่าพี่เขาแก่แล้วเอ้ย
<laughs>
เอ๊ะ
อุ้ย
พี่เขา
โอ้ป่านนี้
อุ๊ยอ๋อ
สลบพี่
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้ว เออ
ใช่
ผมไม่เคยคุยเลยใช่ป่ะไม่เคยทักเลยใช่ป่ะเพราะว่าผมเหมือนไม่แบบเหมือนเพิ่งเคยเจออะครับก็เลยแบบเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ผมไม่ค่อยได้เข้าด้วยใช่ผมไม่ค่อยว่าง
อ๋อไม่ค่อยได้เข้าโอ้แต่
แต่ว่าอยู่นานแล้วเลย
โอ้ยินดีที่รู้จักนะครับผมสกอตครับ
ครับ ครับ
เผื่อได้เจอกันแบบว่าไล่คงไล่เคสอะไรอย่างเงี้ย
โดนแต่ลูกปืนอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้นี่สีผมเป็นอย่างนี้หรือว่าพี่ว่า
พี่เขาแก่แล้วเอ้ย
เออ
อ๋อ
ไม่พี่
พอดีผมย้อมไฮไลท์นิดหน่อยครับไม่ได้แก่ครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่น่าจะไฮไลท์นิดหน่อยนะพี่
อ๋อ
โอ้แล้วสีเดิมผมไม่แก่กว่านี้เลยครับ
สีเดิมก็เทาเลย
สี สีแบบพี่เลยวะ
ไม่ควันบุหรี่เลยอะพี่แบบเทาเลยอะ
อ๋อ
โอ้โหเทาหรือเปล่าไม่ใช่เทา
อ๋อขอโทษที
อ๋อ
เทาครับเทาไม่เทา
เท่า
อ๋อขอโทษทีค่ะหนูใช้สำเนียงผิดนิดหน่อย
นะมันเป็นเทามันคือเสียสีแบบ สีวัยรุ่นอะไรเงี้ยสีเทาอะไรอย่างเงี้ย
สีคอน
วัยรุ่น
แต่ถ้า
บุรีเหรอ
ที่เขาไม่ทำหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่แต่ถ้าสีขาวมันคือแก่แต่มันสีเทาครับ
โอ้ย โอ้ยอะไรนะ
เอ้า อะไรนะพี่
ว่า
ไม่มันหมายถึงว่าหมายมันเปรียบเทียบของผู้ชายครับของผู้หญิงมันดู
สองนะพี่
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
น่ารักดี ใช่ครับ
โอเค แล้วไปพี่
ใช่ใช่ครับ
แล้วไป
แล้วทำอะไรกันครับเนี่ยสาว
กินข้าวค่ะพี่
ๆไม่ที่ถามว่าจะมาถามว่าทำอะไรต่ออะไรเงี้ยครับรู้แล้วครับกินข้าวอยู่
ยัง
หนูไม่รู้ค่ะว่าจะไปขับรถเล่น
ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อใช่
อ๋อ
หนูจะไปจกปูนแต่ว่าตำรวจไม่มีใช่
อันนี้คือพักร้อนเหรอครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
โหพี่หนูไล่เคสอุ้มมาติดต่อกันเป็นอาทิตย์ให้หนูพักก่อน
เออใช่ใช่ใช่เหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวพวกพี่ก็เอาอีกอ่ะ
ฮะ
เอ้ย
อุ้มใครล่ะครับ
เอาไม่ได้
ขอบคุณ
โอเค
หรอมันก็ต้องมีบ้างแหละพี่
75 ดวงครับพอจะมองเห็นไม่มองก็ไม่
อีก
ไม่
เห็นขอบคุณครับ
สองสามวันสตอจะมี story นี่
แก๊งพี่ก็แก๊งคนอื่น
หืมแก๊งจะมี
แก๊งอะ
story
ใช่ไม่ใช่หมายถึงแก๊งดูไว้หมายถึงแก๊งอื่น
แก๊งอื่นก็มีไงพี่พวกหนู
ใช่ใช่
อ๋อ
แบบไล่ล่ากันแบบบางทีมันก็เหนื่อยไง
เพิ่งไปเคลียร์โอเวอร์มา ไปตายที่บ้านตอนสุดท้าย
ตายหน้าบ้านเขาพี่
เออ
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับตายอย่างอนาถด้วยผมยืนอยู่พอดี
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย อันนี้หมิ่นอันนี้หมิ่น
ทำไมพี่ย้ำอ่ะ
เอ้ยผมถามนิดนึงนี่แล้วตำรวจได้ไปฝึกไฟแบบไปเป็นกลุ่มบ้างป่ะที่แบบ
พี่หมิ่นเกินหรือเปล่า
อ๋ออันนี้พูดตรงๆคือมัน
training อะไรเงี้ยได้ชวนกันไปไหม
เล่นสดเลยค่ะพี่มันเป็น
ไม่ค่อย
อ๋อ
ฉากที่เรา
มีเวลาที่ตรงกันถ้าสมมติว่าตำรวจไปฝึกกันหมดอะตำรวจในประเทศจะไม่มีด้วย
ใช่
เออก็จริงนะก็ถูก
ใช่งานดำก็จะไม่เดินด้วยมันก็ไม่สามารถทำงานได้
ลองบุกเข้าเลเวลบ้างนี่ครับเลเวลไม่มีกฎหมาย
โอ้โห
อืม
ตำรวจไล่ตีประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มันเสี่ยงหลายอย่างเพราะว่ามันเราอาจจะเสียข้าวเสียกำลังแล้วก็แบบ
ไม่เก็บของเลยครับแล้วเข้ามาบุกเพราะที่นี่มันไม่มีกฎหมายอยู่แล้วครับ ถูกปะ มาในคราบตำรวจ
พี่ต้องเปิด
ถูก
นั่นแหละครับ
ฉากหรือเปล่าพี่ต้องเปิดฉากเรเบลหรือเปล่าพวกหนูถึงจะต้องเข้า
ไม่เนี่ยสมมตินะเห็นป่ะเห็นพวกชุดแก๊งนี่ยืนอยู่ใช่ปะ
อืม
แล้วตำรวจอ่ะตำรวจก็มาปกตินี่แหละชุดตำรวจเลยเออ
ไปตี อุ้ย
เอาเลยพี่
ใส่เกราะ
กูถอดเกาะเฉยเลยไอ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เออใส่เกราะ
เหี้ย กอดผิด
ไม่เราเปิดกระซิบพออย่าไปเปิด
ใส่ก็
shouting ใช่ไหมเนี่ยยืนกันอยู่ใช่ปะตำรวจบุกเข้ามากระบองไล่ตีเนี่ยก็ในนี้มันไม่มีกฎหมายอ่ะถูกปะล่ะ
ไป
แต่พอออกไปใช่ป่ะแก๊งตามไปเอาตำรวจที่สอนอแต่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่กฎหมายตำรวจก็จับเลยถูกปะเนี่ยได้เปรียบ
ไม่พี่แล้วเหตุผลอะไร
ถูก
ทำไมไม่ทำกัน
ก่อเหตุ
ถ้าพี่เป็นตำรวจนะไอ้พวกนี้ไม่ได้ยืนเปิดตู้หรอก
บริเวณสอนออีก ก็มาเป็นตำรวจสิครับ
แล้วทำไมพี่ไม่เป็นอ่ะ
โดนตำรวจดำไงถ้าไปเป็นน่ะ
ไม่ไหวจุ
ละ ทุกวันนี้ก็ดำอยู่ละ
อุ้ย
หมาย
โดน
มาเป็น
ถึง
หนักนะ
ตำรวจตำรวจดำ
หนักเลยอ่ะ
นั่นแหละ
พี่อาจจะเป็นตำรวจขาวก็ได้ครับ
ได้เหรอพี่
ใช่ครับ
เป็นไปไม่ได้
ขาวขาวขาว
เป็นไปไม่ได้
พี่อาจเป็นตำรวจที่ดีก็ได้นะ
พี่ปัดเกาะทำไมก่อนจริงเสียเกาะไปแล้วหนึ่งตัว
เอ้าไม่ได้ก่อฟรีเหรอ
นี่มันเกาะไอ้นี่พี่ส่วนตัวครับ
ไม่ครับ
อ๋อ
เกาะ
เพราะถ้า
เออ
ส่วนตัว
เกิดสมมติลาพักร้อนมันต้องเอาออกให้หมด
ออกเวรมันก็ต้อง เก็บใช่ไหมอ๋อ
ใช่หนูต้องเก็บเข้าตู้สอนอให้หมดค่ะแล้วก็ตรวจสอบตัวก่อนออกมา
อืม
อันนี้เป็นบอดี้ครับ ตรวจใช้มาแล้วด้วยครับ
โหสักเต็มหลังเลยเอ้ยได้เติมกระชายบ้างไหมครับเนี่ย
ศูนย์ละ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่เติมครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้เติมครับ
เติมไม่รู้จะเอาเติมมาทำไม
แค่ค่ะเป็นหน่วยงานของพวกนั้นน่าจะยังไม่ได้ใช้อ่ะ
อืมอย่าไปคิดงั้นครับ
ช่วงนี้ก็เก็บตังค์ไปเรื่อย
เผื่ออนาคตวันหนึ่งเราเป็นประชาชนไง
ๆว่าไง
น่าจะอีกนานเลยครับ
ฮัลโหล ฮะ
แหม่
หมอกเหรอบอกว่า
ตรงนี้มันดีจริงๆเว้ย
หมอกมันไปทำเหมืองอะ แต่นี่กับหยกขี้เกียจฟาร์มแล้วอะ
เออ
โอ้ยตกปลาตาแตกมาแล้ว3
เอาเงินไป
รอบ
ใช
เอาเงินไปใช้แล้วคนละล้านไหมครับ
่
ขอพักมั่ง
ว่า
ใช่ไหมคะพี่สกอต
อะไรนะครับ
เดี๋ยวจะวิ่งเล่นกับหยกอยู่
ไปตกปลาตาแตกนะคะ
โอเคครับ
ตกปลาไม่เคยไปเลยครับ
โอ้โห
วันๆอยู่แต่บนรถครับ
ใช่สินะไม่จบแคปก็ไปนั่นแหละครับ
ถูก ไม่ต้องทำอะไรก็มีตังค์ใช้
ไล่ไป ไล่ไปถ้าเกิดไม่หนึ่งเหินหายก็คงจะแบบหันเอาปืนมายิงเป้าเลย
ทำไมเปิดวิปเปอร์เหรอพี่ไม่ได้
ไม่เปิดวิปเปอร์เห็นเขาบอกว่า
ใช่พี่วิปเปอร์
อะไรเขาไม่ชอบคุณน่ะ
ฮะ
ใครไม่ชอบ
ฮะเดี๋ยว
เนี่ยเขามา
มาดิมาดิ
นะ
ระบายความในใจกันน่ะลองเคลียร์กันดูอะครับ
อ่ะพี่จัดการหนูไม่เกี่ยว
เออ
สับไปหนึ่งแชะพี่
อาวุธ เรื่องอาวุธได้ดีนะครับเหมาะสมมากเลยครับ
โอ้ยสับคนที่บ้านหรือเปล่าพี่อีโต้
อุ้ย แต่นี่ผมชื่นชอบนะคนถือมาเชเต้อะ
สับเป็นตอน
จริงอาวุธเป็นอาวุธที่ดีครับ คนหน้าตาดีเขาถือกัน
เหรอ
ไม่แสดงว่าพี่เขาก็ต้องถือบ้างแหละ
รอเลยลองนี้เลย
นั่นไง
โชว์เลยโชว์ของกันหน่อย นี่ของพิเศษด้วย
ผลไม้
เป็นไง
นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ยคนสวยอ่ะ
อาวุธของคนหน้าตาดี
นั่นไง ไอทีเอาใหญ่
เออจริง
เอ๊ะ
เฮ้ยแต่มันสวยนะแบบสโนว์อ่ะมันใช้ประมาณ45อันนะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะ
ดิดกันหรือเปล่าครับมี ใช่ครับใช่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 
ปากหลามมา65
เอาเงินไปซื้อไหมครับเอาเงินไปซื้อไหม
แต่มันนานแล้วอ่ะมันตั้งแต่คริสต์มาสหรอก
มีกันหรือยัง ใช่แต่มันนานแล้วครับนานละ
สภาพสู้ไม่ไหว มีแค่หมัดอะครับตอนเนี้ย
มีแค่หมัดวัยรุ่นหมัดเอ็นเหรอ
ใช่ ไม่หนูหมัดก็หมัดเลย
อ๋อ ฮะ
หมัดเมาหรือเปล่าอันนี้
มีแค่หมัด อุ๊ย พี่สกอต
เอา
เออ
ต่อยพี่ไหมอ่ะเอ้ยผมโดนต่อยครับคุณ
มือหนูมันลั่น ได้พี่
มองหัวทำไมอะ
บูลลี่หนูก่อนอะ
หนูว่าพี่แก่พี่ยังไม่ว่าเลย
แล้วพี่จะรับทำไมหนูยังไม่ได้ระบุชื่อพี่เลยอะ
โอ้โหคุยกันอยู่แค่นี้
เอ้าเพื่อนหนูว่าพี่หนูอะเอ้าหนู
ว่าเพื่อนเรามั้ง อ้าวเอา
เอาเอา
ว่าเพื่อนหนูได้อะ
คุณเคลียร์เองนะเออเอา
เอาเอา
ไม่เพื่อนหนูว่าเพื่อนหนูพี่จะรับทำไมอะ
อืม อืมหยกเราแก่กว่าพี่นะอืมอืม
สรุปแก่แล้วครับเนี่ย
พี่ ไม่แก่ไม่แก่
แต่งตัวเหมือนกันเลยอะสนิทกันเหรอครับแบบชวนกันไปแต่งเนี่ย
ฝาแฝดครับ
อืม
สนิทกันมากเลยครับ
แฝดนรกอะค่ะพี่
อืม
อ๋อเป็นแฝดกันอะเป็นพี่น้องกันเหรอครับ
พี่เอาตรงไหนมาแบบเป็นพี่น้อง
พี่น้องกัน
ก็แต่งตัวเหมือนกันไงหน้าคล้ายกันเห็นปะแต่ว่าแบบคนนี้ก็ย้อมผม
เอา ก็แบบก็ต้องแบบเอามาเล่นด้วยกันไง
เดี๋ยวดูแต่งเหมือนกันทุกอย่างเลยดูจะรองเท้าสิเนี่ย
ก็ต้องแบบแต่งตัว
ไม่เหมือน
ไม่เห็นเหมือนเลย
สตือหนูไม่มีน่ะเห็นป่ะหนูไม่ได้เจาะแต่หนูเจาะหูแทน
อ๋ออ่ะ มันไม่เกี่ยวหรือเปล่าหมายถึงเครื่องแต่งตัวไง เอางี้คนละ5,000
ไม่เห็นเหมือนเลย
ไปเอ็นพี่ที่บ้านหน่อยไป
เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
อืม
ใช่เหมือนตรงไหนเอาปากกามา
อืม
พี่หนึ่งซิงเกิลมา
รองเท้า กระโปรงเสื้ออ่ะสร้อยอ่ะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
อุ้ย
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง อะไรอะ
เฮ้ยวงแป๊บนึงครับ
พี่วงพอได้เหรออันแค่นั้นอะ
<laughs> แล้วนี่ไปทำอะไรต่อทำอะไรกันต่อครับเนี่ยโหยืนคุยกัน
เห็นถัง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นานเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
สนใจไปบ้านดูไว้ไหมครับ
เขาจะชวนไปฟาร์มแต่ก็ ขี้เกียจแล้ว
ตาแตกแล้วค่ะ ตาลายหมดเลย
อุ้ยยุคนี้เขาไม่ฟาร์ม
ปกติออกมาใช้แต่ตังค์อะไม่ค่อยหาตังค์อะ
ยุคนี้เขาไม่ฟาร์มกันแล้วครับเขาเปลี่ยนชุดปลอมตัวปล้นกันแล้วยุคเนี้ย
แต่หนูไม่มีอาวุธหนูปล้นไม่ได้
มาเชนี่แหละครับมันเชื่อผม
หนูไม่มีหนูมีแต่หมัด
หยกไม่มีหยกไม่มีเลย
นี่ไงหยกต่อยหมัดหนึ่งใช่ปะ แล้วสายไหมก็ฟันทีหนึ่งแล้วหยกก็ต่อยหมัดหนึ่งสายไหมก็
เฮ้ย
โอเคไหมพี่
ฟันทีหนึ่ง มันเป็นการขัดจังหวะไง
โอเคนะ พี่เอาดิเอาดิ
ไม่ใช่หมายถึงไม่หมายถึงคนอื่นสิไม่ใช่หมายถึงพี่เออเอาเอ้ย อุ้ย โห เลือดติดดาบเลยอะดูดิ
เฮ้ยพี่เลือดดำหรือเปล่าพี่เอามา
แม่ยืนคุย
อุ้ย
ดูก่อน
กันต้องนานจะฟันกันซะแล้ว
พี่เอามาดูก่อนเลือดดำปะน่ะ
อุ้ย ไหน
อุ้ยพี่ดำแน่เลยน่ะเห็นปะ
ดำเลยอ่ะมัน
เดี๋ยวพี่เช็ดให้ไหม
เฮ้ย
อุ้ย มีดพี่ดำเลยอ่ะ มีดพี่ดำเลยอ่ะ
ดำดิมันสีดำมันก็ต้องดำสิครับ
อ๋อเหรอ
แต่ก่อนเก็บแดงเลยนะ
คิดไปเองหรือเปล่า
ดำตา
พี่ตาฝาดแหละหนูคิดว่าพี่ตาฝาดแหละ
ตาฝาดตาฝาด
อะไรมังกรไปไหนอะไม่อยู่เหรอ
โอ้
หลับค่ะหลับ
หลับ ไม่ว่าหลับ
ใช่ค่ะเขาทำงานแก๊งเสร็จเขาก็หลับ
หยกไม่น่าจะตอบอย่างนั้นนะ หยกน่าจะตอบว่าเขาถามใช่ไหมว่ามังกรไปไหนใช่ไหมก็บอกว่าเห็นไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่รู้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่เห็นก็แปลว่าไม่อยู่
หนูจะโดนตีนะพี่
อันนี้ขออนุญาตครับกวนตีนกันนะครับเนี่ย
<laughs> นิดนึงเขานิดนึง
พี่ไม่รู้ซะแล้วว่าหนูได้มากกว่านี้อีก
อย่าเลย
เอ้ยปกติเข้าเวรตอนไหนอะครับ แบบไปอยู่เวลากะเวลาไหนอะไรเงี้ยครับ
เข้าเวรตอน กะจะเข้าก็เข้าครับ
เป็นกะค่ะพี่
ยังเขายังเอาไว้อีกเหรอครับเนี่ย
กะตามอารมณ์ค่ะ เฮ้ยพี่แต่หนูเข้าเวรกันดุนะ
สวัสดีครับ
ถ้าไม่เอาไว้ก็ไม่อยู่ตรงนี้หรอกครับ
พี่ ใช่ค่ะ
เข้าเวรกันดุหมายถึงว่าไงเวลาเข้าทีก็
จริง
ก็คือเข้า
คือลากเหรอครับ
ใช่ค่ะลากอย่างวันนั้น
เข้าทีก็คือดุก็คือแบบดุคนอื่นอย่างเงี้ย
story ของพวกพี่อ่ะ หนูก็แบบ10 ชั่วโมง11 ชั่วโมง
เฮ้ยโหโหดอยู่นะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่านั้นแบบสี่แก๊งต่อหนึ่งแก๊งคือแบบเฮ้ยของหนูที10
เข้าที เข้าที 30 นาทีครับ
ไม่แล้วเป็นประชาชนทำอะไรครับแบบฟาร์มเหรอครับหรือว่าไงหรือไปเรื่อย
ชั่วโมง 10 ชั่วโมงขึ้น ใช่ค่ะไป
ไปเรื่อยครับ
ตกปลา ไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไปเรื่อย
ใครชวนทำอะไรก็ทำ
เอ๊ะ ถ้าผมชวนทำทำไหมครับ ทำลูกอ่ะ <laughs> หยอก
พี่ไงพี่เขาควักโทรศัพท์หลายรอบแล้วเมียเขาตามมาพี่
เออไม่มีเมียครับให้เกียรติพี่ด้วยครับ ถ้าเมียมียืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ
เอ้ยเมียมีเมียพี่ต้องมา
เอ้ยพี่ เอ้ย
นะถูกครับ
ถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี
หนูได้ยินข่าวพี่ ไม่พี่หนูได้ยินข่าวว่ากระซิบกระซิบหนูได้ยินข่าวนะว่าแบบ
ว่า
แฟนเขาสาวเขาชื่อหลินหลินนะพี่ที่เป็นหมอ
เอ้ย ลิลลี่เหรอ
เออ
ใช่ใช่ตอนนี้ที่เขาหมวดแดงอ่ะ
ร้านพี่นะ
พี่ใช่เหรอ
ใช่
อะไรนะครับได้ยินหมดเลยอะเมื่อกี้
อ๋อเปล่า
<laughs>
อะไรอ่ะพี่หนูกระซิบว่าสองคนพี่มาได้ยินอะไรอ่ะ
อ๋อใช่
กระซิบซะดังเลยแหม
ถูก เฮ้ย
เฮ้ พี่ก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนั่นเนี่ย
<laughs>
ไม่พี่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเราอะกระซิบกันอะกระซิบกันซะใกล้เลยเออ เหนื่อยไหมเป็นตำรวจเหนื่อยไหม เหนื่อยแบบว่าหมายถึงแบบมัน
อืม
เหนื่อยกับพี่เนี่ย
เหนื่อยมันน่าเบื่อไม่ใช่
มันถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะแต่แบบ
หมายถึงมันเหนื่อยมันน่าเบื่อไหมอะไรเงี้ย
ว่า
เฮ้ย
มันเหนื่อย
วนลูปเดิมๆ
แป๊บนึง
บาง
อ่ะ
ขอถามด้วยดิตั้งแต่อยู่วอซิตี้มาเคยเจอเบอร์สองตัวปะ
ครั้ง
ไม่เคยค่ะ
อืม
เคยก็แค่3 ตัว
ฮัลโหลครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
สั่งข้าวไว้ค่ะ
ไม่พี่สองตัว
สั่งข้าวไว้
ว่าสั่งข้าวไว้ค่ะ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
แถวโรงพยาบาลนะคะ
รอแป๊บนึงได้ไหมครับผมตีที่งัดร้านอยู่ครับ
อ๋อได้ค่ะ
โอเคครับ
เบอร์
เฮีย2ตัว85ผมทำให้งัดร้านแป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันเป็น85 31060เสียงใครไม่รู้ไม่ใช่เสียงหลิน ล่าสุดจะขโมยรถกูแล้ว
พี่สกอต
ครับผม
อยากลองขับรถอ่ะ
ขับรถ รีบมานะพี่ใกล้เสร็จแล้ว
ชอบสีฟ้า
สัตว์ขโมยรถกูปะเนี่ย อะไรน่องเลยนะ